วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด 5 คาเฟ่ค่ะ
ตัวครัวซอง creamy อัลมอนด์ตัวนี้บอกเลยครับว่าวันข้างหน้าจะเป็นตัวมาแรงแน่ๆครับ ของเฮียเนี่ยจะแตกต่างจากเฟสมีสาขาต่างๆ ก็คือเราจะมีเครื่อง Tea Brew
ค่ะ
เครื่อง Tea Brew คือเครื่องสกัดใบชา
ค่ะ
นะในประเทศไทยมีทั้งหมด 6 เครื่องครับเฮียเป็นเครื่องแรกในภาคอีสาน
ค่ะ อืม
นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด 5 คาเฟ่ค่ะ ที่ตลาด 5 คาเฟ่แห่งนี้นะคะ มีขนมบันอร่อยอร่อยกรอบหอมนุ่ม ที่สำคัญวันนี้เรามีชารสเด็ดให้คุณผู้ชมได้ชิมกันด้วยนั่นก็คือชา Fresh me นั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วอยากจะไปวาร์ปกับกิ่ง ตามไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ภายในร้านตลาด 5 คาเฟ่และตอนนี้อยู่กับเจ้าของแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิ่งสวัสดีครับ
เฮียแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับเฮียชื่อเฮียเอ็กนะครับชื่อจริงชื่อรุ่งโรจน์ กนกวรรณากรนะครับเจ้าของร้านตลาด 5 คาเฟ่นะครับ
ค่ะ
เราก็จะเป็นร้านที่รวบรวมนะครับแบรนด์ขนมปังบันนะครับและ
อืม
ชานมเฟสมีมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ให้มาอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
ที่เดียวกันเป็น
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
โฟกัสเดียวกัน
โฟกัสเดียวกันครับ
ค่ะก็คือมาที่จังหวัดอุบลราชธานีมีที่นี่ที่เดียวเลย
ใช่ครับถ้าคุณอยากจะทานชานมอร่อยขนมปังเด็ดๆนะครับต้องตลาด
อืม
5 คาเฟ่นะครับ
ค่ะมีที่มายังไงคะเฮียเป็นคนชอบทานขนมอยู่แล้วถึงได้ศึกษาเรื่องของขนมแล้วมาเปิดร้านเนี่ยค่ะเฮีย
ทีเดียว เป็นคนชอบทานครับพูดอย่างนั้นดีกว่าไม่ว่าจะเป็นชานมกาแฟหรือว่าขนม
อืม
กว่าเราจะมาเปิดได้คือเราต้องไป test แล้วไปชิมมาอย่างชานมเนี่ยนะครับก็ไป
ค่ะ
test มาหลายที่มากก็มาจบที่ตัว
ค่ะ
แบรนด์เฟสมี
Fresh Me
ใช่ของเฮียเนี่ยจะแตกต่างจากเฟสมีสาขาต่างๆ ก็คือเราจะมีเครื่อง Tea Brew
ค่ะ
เครื่อง Tea Brew คือเครื่องสกัดใบชา
ค่ะ
นะในประเทศไทยมีทั้งหมด 6 เครื่องครับเฮียเป็นเครื่องแรกในภาคอีสาน
ค่ะ อืม
นะครับอีก 5 เครื่องอยู่ที่กรุงเทพ
ถือว่าชาวอุบลนี่ได้เปรียบนะถือว่าโชคดีด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ คือเฮียไปชิมมาแล้วเฮียรู้สึกว่า รสชาติอย่างนี้คนอุบลเราต้องได้โดนครับต้องได้ชิมเพราะว่าความหอมของตัวใบชามันเข้มข้นมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างถ้าเป็นตัวอู่หลงเนี่ยเหมือนเราบินไปไต้หวัน
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นตัวเออเกเหมือนเราบินไปลอนดอนเลยครับ
ค่ะ
ความรู้สึกนะครับเวลาชิมเข้าไปมันอยู่ในกระพุ้งแก้มความหอมเข้าไปถึงโพรงจมูกได้เลยครับ
อืม โอ้โฮเฮียพูดแค่นี้คิดภาพแบบว่าต้องมาลองแล้วล่ะค่ะเฮีย
<laughs> จริงๆต้องมาลองนะครับ ใช่ฮะใช่
เฮียพูดแค่นี้อย่าเพิ่งเชื่อต้องมาลองที่ตลาด5 คาเฟ่นะ
ต้องมาลองนะครับ ส่วนตัวขนมนะครับเฮียก็ไปคัดมาหลายแบรนด์มากมาสุดท้ายที่มาก็คือร้านบันนะครับอย่างตัวถ้าเป็น
อืม อืม ค่ะ
signature ของร้านเฮียเลยนะครับก็จะเป็น ตัวครัวซอง creamy อัลมอนด์นะครับ
ครัวซอง creamy อัลมอนด์นี่เลย
ครับ แล้วก็จะเป็นตัวครัวซองเนยสดนะครับ
ค่ะ
ของเฮียตัวครัวซองเนยสดเนี่ยอยู่ราคา19
อืม
บาท
ราคาน่ารักมาก
ใช่เพื่อ
คือเฮียคัดคุณภาพน่ะมาให้ชาวอุบลได้กินน่ะ
ใช่ครับ คือของดีราคาถูกมีไหนมีที่นี่ครับตอบได้เลยฮะนะฮะ
อา มีจริง ที่นี่มีจริงอาต่อมา
ใช่แล้วส่วนตัวขนมปัง signature ของเขาคือขนมปังบันเนี่ย
ค่ะ นี่แหละ
ใช่
ต้นตำรับเลย
ก็จะมีวิธีการทานให้อร่อยด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นนะฮะ
อา
เวลาจะทานบันให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
เราจะเอาตัวขนมปังบันนะครับตัวนี้เป็นบันวานิลานะครับใส่เข้าไปในซองนะครับอย่างนี้
อาโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นะครับเสร็จปุ๊บเราจะทานเลยไม่ได้นะครับเราจะต้องทำการตบนะครับ
อ๋อ อย่างงี้เหรอคะเฮีย
ใช่ครับตบเสร็จนะครับ
อ๋อ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ข้างใน นะครับข้างในก็จะ แบนนะครับแล้วก็เนยข้างในก็จะ
ค่ะ
smooth กับตัวแป้งด้านนอกนะครับจะเป็นกรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวอันนี้ต้องเชิญคุณกิ่งชิมด้วยนะครับ
ค่ะ คือมันจะเข้ากันเลยหลังจากที่เราตบปุ๊บลงไปแล้วเราก็กัดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือบันต้นตำรับเดี๋ยวต้องขอชิมแล้วค่ะเมื่อกี้เล่นเฮียเล่นมายากล <laughs> ต้องชิมแล้ว
<laughs> ต้องชิมครับต้องชิมครับ
อืม ปาท่องโก๋อะอื้อฮือ
อร่อยไหมครับ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ครับ
เฮ้ยหวานพอดีนะ
ใช่ครับ
ความนุ่มของเขาความหอมด้วย
อย่างตัวบันที่เลือกมาคือมันไม่หวานโดดเกินไปนะครับแล้วก็สามารถทานได้ทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวครัวซอง creamy อัลมอนด์ตัวนี้บอกเลยครับว่าวันข้างหน้าจะเป็นตัว มาแรงแน่ๆครับแซงทุกตัว
เพราะว่าช่วงนี้เทรนด์ขนมมาแรง
ใช่ครับ
เทรนด์ขนมมาแรงแต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเห็นคนมาชอบมาซื้อขนมแบบนี้เพราะว่าต้องเข้าร้านคาเฟกว่าจะได้กินขนมแบบนี้ควบคู่ไปกับกินกาแฟ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือสังเกตเห็นเห็นบอกว่าเพิ่ง
ครับ
Grand Opening ไป
ใช่ครับ
การตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ก็ดีดีมากเลยครับ
อืม
ก็ประทับใจมากครับไม่คิดเลยว่า
ค่ะ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆจะมาตอบรับกันได้เยอะขนาดนี้นะครับลูกค้าแน่นร้านตลอดครับขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ลูกค้าแน่นร้านตลอดทั้งหมดมีกี่ชนิดมีกี่แบบคะขนมที่อยู่ในร้านของเฮีย
นะ ทั้งหมดนี้ขนมนะครับประมาณ20กว่าตัวครับ
20กว่าตัว
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โฮ
ไม่ว่าจะเป็นตัว stick มะพร้าวนะครับ double มะพร้าวตอนนี้กระแสมาแรงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัว choc chip นะครับ ก็ bun choc chip ครับตัวนี้ครับ
Choc chip ค่ะ
ก็อร่อยครับ
อร่อยทานควบคู่ไปกับชา
ใช่ครับ
ค่ะอย่างชาที่เห็นเรียงรายอยู่ณตรงนี้ที่เป็น signature ของร้านแก้วไหนยังไงเอ่ย
อ๋ออย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Fresh Me Milk นะครับตัวนี้ก็อร่อยครับแต่ถ้าจะให้เป็นแบบตัว top เลยอย่างที่เฮียเล่าให้ฟังก็จะเป็นตัวอูหลงนะครับ
ค่ะ อู่หลง
อูหลงแล้วก็เป็นตัว Earl Grey
เออร์เกร
นะครับอันนี้เป็น Earl Grey creamy นะครับ
อ๋อ
อร่อยมากครับหอมต้องมาโดนนะครับ
ใช่ คือความหอมของชาเมื่อสักครู่นี้ได้แอบชิมไปแล้วค่ะเฮียแค่ดูดเข้าไปคำแรกโอ้โหรู้สึกถึงความแตกต่างจากทั่วๆไป
อ่า ขอบคุณมากครับ
จริงๆเพราะว่าโดยเฉพาะเฮียบอกว่ามันมีเครื่องที่มาใหม่ด้วยที่แบบทำให้แบบ
ครึ่งทีบิวครับ
เขาเรียกว่า tribute ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
ที่แบบสามารถทำให้ชาที่แบบว่ามันหอมจากกระพุ้งแก้มขึ้นไปเนี่ย
ใช่คือ
สัมผัสได้จริงๆอืม
มันคือสกัดช็อตต่อช็อตไงครับอารมณ์ชามันจะได้คืออย่างบางทีเนี่ยถ้าชานมทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
คือเขาทำมานานแล้วแต่การที่ทำอะไรที่มันสดๆใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์ของมันครับ
อืม อืม
มันได้คำว่าความหอมนะครับได้คำว่าความสดครับ
อืม
แล้วก็สำคัญสุด ต้องมาลองครับถึงจะรู้ว่าอร่อยคืออะไรครับ
ค่ะ ไม่เฉพาะชาที่บอกว่าหอมและก็สดขนมปังของที่นี่ เห็นอยู่ตรงเคาน์เตอร์กำลังทำกันด้วย
ใช่ครับขนมเราก็
ทำด้วยขายด้วย
ใช่ครับเราอบใหม่ๆทุกวันนะครับ
อืมต้องเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ เป็นวันต่อวันเลยครับ
วันต่อวันเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเราก็จะเห็นพนักงานของเราที่แบบว่ากำลังทำขนมให้ลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะเปิดร้านตั้งแต่ 10 โมงนะครับ10นาฬิกาจนไปถึง
อืม
20 นาฬิกา
อืม ค่ะ
ของทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ
ค่ะ
มาได้ทุกวันเลย
บรรยากาศที่ลูกค้ามานั่งชิมขนมในร้านนี่มันจะอบอวลไปด้วยขนมยังไงบ้างคะเฮีย
ใช่ครับ ก็คือลูกค้าก็จะได้กลิ่นของการทำขนมและการทำชา
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็นเสน่ห์ของทางร้านอ๋อเราจะแบ่งออกเป็น2โซนนะครับในและด้านนอกด้วยนะครับ
อืมด้านนอกก็คือตรง outdoor ตรงนี้ที่เรานั่งรับลมบรรยากาศเย็นๆด้านนี้
ใช่ครับ
นี่คือโซนด้านนอกส่วนด้านในนะคะจะเป็นบรรยากาศห้องแอร์เย็นๆนั่ง
ครับ ใช่ครับใช่
ดมกลิ่นของขนม
ใช่ครับ
อบอวลเห็นบอกว่ากลับบ้านไปกลิ่นขนมนี้ยังติดตัวกลับบ้านไปด้วย
ถูกต้องครับเสน่ห์ของร้านก็คือ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งกลับบ้านก็ยังได้กินขนมครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเฮียมีบริการอะไรยังไงบ้างในส่วนของขนมของเรา
อ๋อเร็วๆนี้จะมีการเข้าร่วมกันกับทางแก๊ปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็สามารถลูกค้า pre-order ได้นะครับในเพจนะครับตลาด5คาเฟ่นะครับเดี๋ยวก็ฝากทางขึ้นด้วยใช่ครับ
อืม คือทักเข้ามาในเพจเลยใช่ไหมคะ คลิกเข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาทางเพจว่าอยากจะรับหิ้วอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อมีครับ
เออเห็นบอกว่ารับหิ้วก็มี
ก็ สามารถทักมาได้คือมาจองก่อนแบบไม่ต้องรอคิวก็ทักมาได้ในเพจตลาด5คาเฟ่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ช่วงนี้มีโปรโมชันในช่วง Grand Opening ยังไงบ้างคะเฮีย
อ๋ออย่างช่วงนี้ก็มีถ้าเป็นขนมก็โปร6ฟรี1หยิบอะไรก็ได้ในร้าน6ชิ้นฟรี1ชิ้นไปเลยครับ
อืม ว้าว 6ชิ้นที่อยู่ตรงหน้ากิ่งนี่คือ6ชิ้นฟรี 1ชิ้น
ฟรี 1 ชิ้นถูกต้องครับ6 ฟรี1 นะครับส่วนถ้าเป็นชานมก็
สุดยอด
สั่ง signature นะครับหรือว่าเป็นตัวพรีเมียมนะครับ1แถมตัว Signature ตัวนี้
ค่ะ
1 แก้วครับ
ค่ะเปิดร้านตั้งแต่
นะครับ
10 โมง
10 โมงครับ
ขนมเต็มถาดตอนไหนอะคะเฮีย
อ๋อถ้าอยากจะให้เป็นแบบฟูๆเลยนะครับ
อา
พร้อมเต็มที่ก็ประมาณ5
ค่ะ
ถึง5โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
5 โมงเช้าถึงเที่ยงนี่คือรีบมาถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะรับหิ้วเออช่วงนี้เทรนด์ขนมมาแรง
ใช่ครับ ขนม เรานี้เราจะไม่เร่งขึ้นด้วยนะครับเราจะปล่อยให้เขาโตแบบธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็
คือปรุงเต็มที่ปรุงเต็มที่ตามสูตรของเราแหละ
ได้ลูกค้า ใช่ครับ เมื่อปรุงเต็มที่เนี่ยลูกค้าก็จะได้ขนมที่กรอบและอร่อยจริงๆ
อืม
อย่างครัวซองเนี่ยเฮียมาเปิดแบรนด์นี้ได้เพราะครัวซองนะครับ
ค่ะ ค่ะครัวซองอร่อย
ครัวซองอร่อยครับ
ค่ะ
อร่อยต้องบอกต่อนะครับ
อร่อยบอกต่อแต่คุณผู้ชมที่ชมรายการเปิดวาร์ปอยู่ต้องมานะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เฮียพูดให้เห็นภาพเลยว่าแบบความอร่อยความหอมความนุ่มความกรอบมันอยู่ตรงไหนต้องตามมานะคะค่ะ
<laughs> ต้องมาครับ ครับ และสำคัญสุดนะครับ เร็วๆนี้เฮียจับเป็น snack box ด้วยนะครับ
มี snack box ด้วย
เริ่มต้น 30 บาท สามารถรับขนมแล้วก็มีน้ำผลไม้ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะครบเซตราคาแค่30 บาทราคาน่ารักมากและเห็น
ครับ ใช่ครับเผื่อใครอยากจะจัดสัมมนานะครับ
สั่งจองได้เป็น
สั่งจองได้เลยครับ
snack box น่ารักน่ารักเอาไปข้างนอกได้เลย
ถูกต้องครับ
เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีไปที่ไปช็อปหรือว่ายังไงคะ
เร็วๆนี้เรามี plan นะครับ อย่างเดือนหน้าก็จะมีเทศกาลขนมที่เซ็นทรัลนะครับ
อืม ว้าว
เราจะไปเปิดบูธนะครับวันตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ ถึงวันที่
ค่ะ
29 เดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ ใครที่เป็นสายหวานคอขนมนะไม่พลาดที่จะแวะไปชิมไปทักทายเฮียได้ใช่ไหมคะที่เซ็นทรัลพลาซ่า
ใช่ครับ ต้องมาโดนครับ
ต้องมาโดนท้ายนี้เฮียอยากจะฝากอะไรในเรื่องของขนมอร่อยๆที่แบบขึ้นชื่อของอุบลราชธานีของเรารวมถึงน้ำด้วยนะคะ
ครับยังไงก็ต้องฝากแบรนด์ตลาด 5 นะครับ ทั้งบันนะครับ ขนมบันแล้วก็ชานมเฟสมีด้วยนะครับ เฮียตั้งใจเอาสิ่งดีๆ มาให้พี่น้องชาวอุบลนะครับ ได้มาชิมได้มาลองกันนะครับ อยากให้ คือของดีๆ ราคาไม่แพงราคาถูกๆนะครับ
อืม
คุณต้องมานะคุณต้องมาลองนะครับ
ค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขอะไรคะ
ใช่ครับ 062 ครับ
ค่ะ
689 4966 ครับ
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะต้องมาลองแล้วล่ะค่ะวันนี้เฮียเอ็กซ์การันตีถึงความอร่อยแล้วนะคะพูดให้เห็นภาพถึงแบบเสน่ห์ของขนมแบบอบหอมใหม่ๆ
ครับ ครับผม
มานั่งอบอวลภายในร้านนะคะมาชิมชาอร่อยๆที่เฮียเขาคัดสรรมาให้ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาด5คาเฟ่ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณเฮียเอ็กซ์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้ค่ะวันนี้กิ่งและเฮียเอ็กซ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลาไปพร้อมขนมนี้เลย
<laughs>